ลแ,ลลแ,ลแล้วเวลาเล่นห้ามเอามือจับกระิงนี้นะอ๋ะ้หจำมืเนะ เรา้าไปเ้าไปจ high, ับน yes. ันเด็กเดกงวากไดพอจตมือเดียวเลป้าป้าก็ได้ตะว่าเขากองอะไรอ๋อเป็นยัวไงเขาชือยังุอยแห้งมือมีบ่ไหบ่ได้อยู่แต่วันบางกลองนะมันบังกองอ๋อเรว่าเขาปาจับมันก็ได้บ่ตัวคอยมันไปตามใจมันกไหวริเนี่าดก็ปนะลองนี่ จตัวนี้มันจับไ่่าวาานะจับจับตัวนี้มันมันกระป่แห้งในที่นี่เนาะต่ว่าจะนนเดจับได้แต่ว่าจะจับเพไรห้เบาๆชิคๆวะเบาๆเอาชิโนมันอนนาะอกไว่วะอะีวะล่ะอะไรนี่ะ สะไลมาีวะ่ม่าโตดีวเราต้องโครแห้งอ๋อเบาบางคือจไล่มาหลังร่านเนาตวีอวลาเราอยู่กตอนเตรเมนจะจะเดินไปอีกทางก็คือเราต้องขยับเวลาเวลาเราปีนบันไดจะมีบันไดรับใ่สปริงก็คือทุกครั้ง ให้เราบันทึกว่ามันอยูยมภรีหือแล้วมันอยู่เยเภรีที่แล้วถ้าเราจะขยับไรเึ้นวเราจะขยับหรืไม่ไม่ปวดที่เดียวสองอนเดินต้อง,ยง,งอย่างน้อยอันหนึ่ง,ง,งย,นออยน่นันใรทานาจารย์ทาารตัดสนกร เวลาเเรากแล้วก็ตอนเริ <c ười> <Major> ่มรจะับประมาณนี้เราสามารถมุมเอด้วยกันแบบนี้และเวลาใด้ส่างให้เด็ก็คือรยับัไปแล้วแบนงเด็กเจะเห็นนี้นะ และอีกอสัญญาณหนึ่งก็คือแบนที่ยกกขาให้ตาเราต้นผลิและอย่าใช้เท้ายันกับหลานือว่ายันต้นไม้ไว้้เราบขึ้นอยู่ให้เรานุกขาไว้คือยกแบนเลยนี่นะครับ่มครับเล้พอเราพอใกล้ใกล้สแล้ว